วันนี้ปลูกไผ่ ดูยืนจุดยืนอยู่ตรงนี้นะ เพิ่ม ตรงเสาไฟฟ้าพอดี นี่ นี่ ดูนะครับ อีกหน่อยมันจะเป็นทางเดิน แล้วมีร่มไผ่ นี่ ไผ่จากคอนนครสวรรค์นะครับมาปลูก ที่นี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ปลูก วันนี้ที่นี่ นะ ตรงจุดนี้ นะต่อไปก็จะเป็นร่ม เงา ทางเดิน มา สระน้ำนี่นะครับนี่ สระน้ำนี่ เขาก็เริ่มมีน้ำแล้วเห็นปะ นี่ อ๋อเขาเปิดน้ำนั้นมา น้ำก็ลงสระ นะครับ นี่ เห็นเปล่า นิดหน่อยเราก็ อ่า เขาต่อท่อมาพอดี อีกหน่อยเราก็มาเอาน้ำตรงเนี้ย รดต้นไผ่เนาะก็ปลูก อันนี้เป็นทางเดิน นี่เขาปลูกมะม่วง ปลูกอะไรสักทุกอย่างที่ไว้ที่นี่ นะครับก็รดน้ำ อ่า ชะอมก็เริ่มแตกยอดแล้ว นะครับปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง นะวันจันทร์พอดี เฮ้ยใช่ป่ะ ก็ นี่ วันนี้เพิ่งมาปลูกไผ่ นะครับ ไผ่ลืมแล้ง จาก เขาสระนางสง นะครับมาปลูกที่ สุโขทัย เนาะก็ คาดว่าน่าจะเป็นนะ ทั้งสิบสองต้น นี่ ตัดมาเมื่อวาน ใบยังเขียวอยู่ น่าจะโอย นี่ ตรงเสาไฟฟ้านี่พอดี ดูนะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อน